สิบ อันดับปืนยอดนิยมที่สุดในซีซั่น Mini World Royale มาดูกันว่ามีตัวเลือกที่คุณคุ้นเคยหรือไม่ มือใหม่ถาม โปรตอบ อันดับ สิบ เอ็ม สี่ พายุอะตอม ล็อกอินครบ สิบสี่ วันรับทันที อาวุธระดับ S ชิ้นแรกของมือใหม่ อันดับ เก้า พี เก้าสิบ จูหลง รางวัลเลเวล สี่สิบ ของบัตรซีซั่นนี้ damage สูง magazine ใหญ่ ปลอดภัยสำหรับมือใหม่ทุกคน อันดับ แปด กระทิงป่ากระต่ายทำลายล้าง skin เอส เอ็ม จี น่ารัก จากกิจกรรมสนุกสุดมันในวันหยุด ไม่ใช่ตัวแรงที่สุดแต่ใช้ง่าย ต่อไปตามลำดับคือ เอ เค สี่สิบเจ็ด เอ็ม พี ห้า ยู เอส พี สาม ปืนพื้นฐานที่ติดอันดับความนิยมเสมอ อันดับ สี่ อูซี เทพแห่งปืน รางวัลจากแรงโหมดเทพแห่งปืน skin ระดับ S ที่ควรครอบครอง อันดับ สาม คาเก้าสิบแปด พื้นฐาน สไนเปอร์ขวัญใจทุกคน สไนเปอร์ที่มีทุกเกม เอฟ พี เอส อันดับ สอง เอ็ม สี่ พื้นฐาน มีให้ทันทีเมื่อเริ่มเกม เหมาะทั้งมือใหม่และโปรระดับเก่า อันดับ หนึ่ง เอ เค สี่สิบเจ็ด พายุอะตอม skin ปืนชิ้นแรกเมื่อเข้าสู่ระบบวันที่ สอง แม้แค่ระดับ A แต่พลังเสถียรโดดเด่น ครองอันดับหนึ่งในชาร์ตความนิยมเสมอ คุณกำลังใช้ปืนใดใน top สิบ นี้อยู่หรือเปล่า คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย